สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone.
คลิปนี้เป็นคลิปที่ เก้าสิบเก้า แล้ว เรายังอยู่ที่ผักและผลไม้ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของผลไม้ และวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับผลไม้ คลิปหน้าเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับสำหรับผลไม้ที่เอามาให้ดูนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าจริงๆผลไม้มีเยอะมาก ทั้งที่เคยกินและก็ไม่เคยกินนะครับ แล้วตอนที่เราอยู่กับครอบครัวตอนเด็กๆ ถ้าผลไม้ที่เราไม่เคยกิน เราก็จะเรียกมันไม่ถูกนะครับ อย่างเช่นสตรอเบอรี่ ภาษาจีนกลางเรียกว่าเฉาเหมย เฉาแปลว่าหญ้า เหมยแปลว่าเบอร์รี่ ต้นสตรอเบอรี่ก็จะคล้ายๆต้นหญ้านะครับ มันก็จะเลื้อยไปตามดิน แล้วก็มีลูกสีแดงๆ คล้ายๆกับลูกเบอร์รี่ เขาก็เลยเรียกว่าหญ้าเบอร์รี่ ภาษาฮกเกี้ยนน่าจะเรียกว่าเช่ามุย เช่ามุย เช่าแปลว่าหญ้านะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยไม่เอามาลงให้ สำหรับผลไม้ที่เป็นภาษาฮกเกี้ยน เขาก็จะมีที่มาสี่ทางนะครับ ชื่อมันนะ มีมีที่มาอยู่ประมาณสี่ทาง ทางที่หนึ่งก็เรียกตามลักษณะของผลไม้ แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ทางที่สองก็คือแปลมาจากภาษาจีนกลาง ทางที่สามก็ทับศัพท์ภาษาจีนกลาง ทางที่สี่ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอื่น อย่างเช่น ลองกอง ลองกองเป็นภาษายาวีประเทศมาเลเซียนะครับสำหรับภาษาอื่นก็เหมือนกันนะครับ พอเจอผลไม้ใหม่ๆที่ไหน เขาก็เรียกตามท้องถิ่นนั้นๆ อย่างลองกองภาษาอังกฤษเขาก็เรียกลองกอง อาจจะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยหรือเที่ยว มาเลเซียแล้วซื้อกลับไป เขาก็ถามเราว่าเรียกว่าอะไร เราบอกลองกองใช่ไหม เขาก็จำไปแล้วก็พอเพื่อนๆไปแจกเพื่อนๆญาติๆพอญาติๆถามเขาก็บอกว่าลองกอง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อนี้มา ต่อๆไป นะครับ ทีนี้มาดูคำว่าพุทรา ภาษาฮกเกี้ยนโจ ตัวอย่างเช่น โจอูหนึ่งเซต อังเซตเกลโจยอังโจ อเซตเกลโจยอโจ โจก็ พุทรา อูมีหนึ่งแปลว่าสองเซตแปลว่าสีหนึ่งเซตก็สองสี อังสีแดง อังเซตแปลว่าสี อังเซตก็สีแดง เกลแปลว่าเรียกนะครับ เกลแปลว่าเรียก เกลโจยก็คือเรียกว่า อ สีดำ อเซตก็สี อแปลว่าดำ อเซตสีดำ โจอูหนึ่งเซต อังเซตเกลโจยอังโจ อเซต เกลโจยอโจ พุทรามีสองสี สีแดงเรียกว่า พุทราแดง สีดำเรียกว่าพุทราดำ ในที่นี้เราหมายถึงพุทราจีนนะครับ แต่ถ้าเป็นพุทราของไทยก็ ก็อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ภาษาจีนกลางเจ้า เจ้า ภาษาอังกฤษ จูจุบ ทีนี้มาดูคำว่ามะเฟือง ภาษาฮกเกี้ยน อิวโถ สังเกตว่า ออ่างควบกับงองู อิว อิวโถ ตัวอย่างเช่น อิวโถอูกอกัก มะเฟือง อูก็แปลว่ามี กอแปลว่าห้า กักนี่แปลว่าเหลี่ยม อิวโถ อูกอกัก มะเฟืองมีห้าเหลี่ยมหรือห้ากลีบนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง อิวโถ อืมทางจะไทโจย อูออกซาลิกแอซิดจินเจียโจย อิวโถ อืมทาง อืมทางก็ไม่ควรนะครับ เจียกิน ไทโจยคือเยอะเกินไป อูแปลว่ามี oxalic acid ก็คือ oxalic acid ไทโจย จินจาโจยก็คือเยอะมาก อิวโถ 毋通食太济，有 oxalic acid 真正济。มะเฟืองไม่ควรกินเยอะเกินไป เพราะว่ามีกรดออกซาลิก เยอะมาก ถ้าใครกินเยอะๆก็เสี่ยงเป็นนิ่วนะครับ ภาษาจีนกลางหยางเถา หยางเถา ภาษาอังกฤษ Star Apple ทีนี้มาดูคำว่าละมุด ภาษาฮกเกี้ยนบัวสีกู ตัวอย่างเช่น มาเลบัวสีกู จินเจียโฮเจีย มาเลก็แปลว่าประเทศมาเลเซีย บัวสีกูก็ละมุด จินเจียก็มากเป็นพิเศษ โฮเจียก็อร่อยมาก มาเลบัวสีกู จินเจียโฮเจีย ละมุดพันธุ์มาเลแสนจะอร่อย ภาษาจีนกลาง เหยินซินกัว เหยินซินกัว เหยินแปลว่าคน ซินนี่แปลว่าหัวใจ กัวนี่ก็แปลว่าผลไม้ ก็แปลว่า ผลไม้หัวใจคน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งชื่อตามลักษณะของ ผลไม้ เขาดูดูแล้วเขาบอกว่ามันคล้ายกับรูปหัวใจของคน เขาก็เลยตั้งว่า ผลไม้ หัวใจคน ภาษาอังกฤษเรียกว่า ซาโปเดีย ทีนี้มาดูคำว่าขนุน ภาษาฮกเกี้ยน บังกา ตัวอย่างเช่น บังกา จินเจียพัง บังกาก็ขนุน จินเจียก็มากเป็นพิเศษ พังแปลว่าหอม บังกาจินเจียพัง ขนุนมีกลิ่นหอมมาก ภาษาจีนกลางโปโหลมี่ โปโหลมี่ คำว่าโปโหลแปลว่าสับปะรด มี่แปลว่าน้ำผึ้ง ก็เลยแปลว่าสับปะรดน้ำผึ้ง ก็ไม่รู้นะครับทำไมถึงเรียกว่าสับปะรดน้ำผึ้ง อาจจะเป็นเพราะว่า มันมีรสหวานเหมือนกับน้ำผึ้ง หรือ มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งก็ไม่แน่ใจนะครับ ภาษาอังกฤษ jackfruit ทีนี้มาดูคำสุดท้ายสำหรับผลไม้นะครับ มะพร้าว ภาษาฮกเกี้ยน เอีย ตัวอย่างเช่น เอียชิว จินเจียกวน เอียชิว เอีย ชิวนี่แปลว่าต้นไม้ เอียชิวก็ต้นมะพร้าวจินเจียนี่ก็คือมากเป็นพิเศษ กวนนี่คือสูง เอียชิว จินเจียกวน ต้นมะพร้าวสูงมาก เตียว หอเหล่าเก๋า เปะขี้คือ บ้านโลลาย เตียวหอนี่คือต้องให้ เหล่าเก๋าก็คือลิง เปะ เปะนี่แปลว่าปีน เปะขี้คือ เปะขี้คือก็คือปีนขึ้นไป บ้านนี่แปลว่าเก็บ โละลาย โละลายก็คือลงมา เอาลงมา โละลาย เตียวหอเหล่าเก๋า เปะขี้คือ บ้านโลลาย ต้องให้ลิง ปีนขึ้นไปเก็บลงมา เอาทั้งหมดนะ เอียชิว จินเจียกวน เตียวหอเหล่าเก๋า เปะคีคือ บ้านโลลาย ต้นมะพร้าวสูงมาก ต้องให้ลิงปีนขึ้นไป เก็บลงมา ภาษาจีนกลางเยจือ เยจือ ภาษาอังกฤษโคโคนัท
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา หนึ่งลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม เจ็ดสิบห้าบาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม สองลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม แปดสิบเก้าบาท
Sujiko เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สองขั้นตอน ได้ปฏิวัติเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ให้เหลือสองขั้นตอนเครื่องแรกของโลก และ ได้จดสิทธิบัตรไว้แล้ว
คุณภาพของน้ำ อาร์ โอ ที่ดี เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูค่าของ อี ซี กัน ค่า อี ซี การนำกระแส สองนะครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สองขั้นตอน ได้ไปจดสิทธิบัตรแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่อง อาร์ โอ สองขั้นตอน ความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน ราคาครบชุด สองพันแปดร้อย บาท
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ